สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆ ที่เห็นนี่ก็คือกบนะครับ กบปิ้งกบย่างนะครับ กบอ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 บนี่กบตัวใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยเรา ฉีกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นี่ เราย่างเสร็จแล้วเราก็มาฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยครับ เราจะไปทำ น้ำพริก หน่อไม้กบ อ่า น้ำพริกหน่อไม้ดองเนาะหน่อไม้ดองกบ อันนี้นะครับอันนี้คือกบนี่เราปิ้งเสร็จแล้วก็ มาเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำพริกหน่อไม้ดองกบนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ดองที่เราเตรียมเรียบร้อยนะครับเราไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต้มต้ม
นี่ครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาต้มนะครับ ต้มจนสุกแล้วนะครับนี่นี่คือหน่อคือหน่อที่สุกแล้วนะครับต้มต้มจนสุกแล้วนะครับ แล้วก็มาสักอ่า เอามาให้มันน้ำมันแห้งนะครับเนาะอ่า
หน่อไม้ในเอสเองจะเด้อ
ครับหน่อไม้ สับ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 เป็นหน่อไม้ดองที่เราทำเองนะครับอืม เป็นหน่อไม้ดองที่เราทำเองเป็นหน่อหน่อซางหน่อสีสุกนี่แหละครับอ่านี่นะครับ
สามถุง
อืม แล้วก็ ต้มจนสุกเรียบร้อยนะครับ มีรสหวานเลยนะครับไม่ขมเลยนะครับเนี่ยอ่า รสจะออกหวานๆหน่อยนะครับ นี่คือหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะครับ แล้วก็เอามาอ่า พิงมาให้มันสลัดน้ำไปก่อนนะครับอ่า เดี๋ยวเราก็จะ เอากบ มาตำทำน้ำพริกนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก เป็นพริกเป็นเกลือเป็นหอมขาวหอมแดงที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาโขลก นะครับ นี่ครับ โขลกโขลกให้เข้ากันนะครับ โขลกไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ฟังเสียงตำนะครับ <laughs> โขลกพริกนะครับนี่พริก พริกมีทั้งพริกเขียวพริกแดงเนาะ หอมขาวหอมแดงอยู่ในนี้หมดนะครับแล้วก็ใส่เกลืออีกด้วยนะครับ ตำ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 เข้าไป ตำพริกตำเครื่องปรุงให้เรียบร้อยให้เข้ากันก่อนนะครับนี่ครับ เรียบร้อยแล้วก็นำกบ กบที่เราฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับ ใส่เข้าไปตำเลยครับนี่ ตำอยู่ในครกเลยนะครับนี่เนื้อกบนะครับเรา ชิ้นเล็กๆแล้วนะครับ กบกบกบอ่าใส่กบแล้วก็ตำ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  <laughs> ตำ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 ให้เข้ากับเครื่องปรุงให้หมดเลยนะครับเนี่ยเนื้อกบเนื้อกบเข้าไปแล้วเข้าไปเครื่องปรุงหมดแล้ว นี่ ตำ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  ใส่หน่อไม้ ดองที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ แล้วก็ตำเข้าไปนะครับ นี่ครับ น้ำพริก กบหน่อไม้ดองนะครับน้ำพริกกบหน่อไม้ดองครับ นี่เห็นไหมครับหอมนะครับโอ้หอมกลิ่นเครื่องปรุง นี่ เป็นอาหารที่ขึ้นชื่ออย่างหนึ่งเลยนะครับ แบบบ้านๆเลยนะครับอันนี้นะครับ อ่านี่ครับ ทำไปเรื่อยนะครับจนเครื่องปรุงกับ หน่อเข้าด้วยกันให้หมดเลยนะครับ โอ้โหน่าทานมากเลยละครับตอนนี้นะสีสันออกมาแล้วครับกลิ่นก็หอมมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะซอยผักใส่นะครับ มีใบอะไรนะใบใบ ใบขิงนะครับอ่าซอยใบขิงเข้าไปนะครับ ใบขิงใบขิงนะครับนี่ นะครับใบขิงนี่นะครับอ่าเราก็นำมาซอยนะครับ ซอยซอย อ่า ใบขิงนะครับโอ้โหกลิ่นกลิ่นใบขิงหอมเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับอ่าตำใบขิงให้เข้าไปกับเนื้อหน่อนะครับ โอ้หอมเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ต่อไปก็จะ ต่อไปใส่ใบแมงลักครับ ใบแมงลักนะครับอ่า นี่ครับ ใบแมงลักใส่เข้าไปเลยนะครับเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า หอมน่ากินน่าทานมากเลยแหละครับ ใคร ชอบใส่มากก็ใส่ใครชอบหอมมากก็ใส่เข้าไปมากๆนะครับอ่าเนี่ย โอ้ หอมเลยครับ นี่ครับใส่ใบแมงลักเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไปรับประทานได้เลยนะครับอันนี้คือน้ำพริกกบหน่อไม้ดองนะครับนี่สีสันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ